ทำอะไร
สุกี้ครับ นี่แบบบางคนแบบเขาเขารับสุดร่างงามอะเนาะ เขาแต่ต้องกินข้าวแบบเรียบร้อย นั่งแบบนั่งไง นั่งแบบเรียบร้อยนั่งเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงด่านะดิคลิปนี้ ที่ไม่ได้ว่านะครับแบบผม เล่าสนุกสนุกนะครับผม
ทำอะไร
สุกี้ครับ
แม่
อันนี้ทำสุกี้ครับผม
ว้าว
หม้อเล็กไปนะครับ กลัว
โอ้สุกี้นี่แบบ
เออหรอ
สุกี้น้ำครับ
เออหรอ
ฮัลโหลวิลาบะ
อ๋อเคยอยู่อ่ะตรงนี้หรือวะ ร้อยครับ อ่าโอเค
ว้าว
ว้าเนื้อมูย
มาแล้วจ้ะหรอ
หอมจ้ะ หอมจริง
หิมะตก
ๆมาตัวบ้า ปลาก่อนแล้วนี่เลย ตาโอเคที่ชุบไปเลยตอนดับเบิลนะ โอเคแต่ ตุบไปเลย โอ้เบรู
แบเลียมันนี่
เบรูดูดูดู
มันจะ
ปลาเราไปเลย
Perfect.
ไม่สุกก็ไม่สุกที่ท้อง หลอกกันไง ผักเลยเลย
เราเจ็บบ่เนี่ย
มาดู บาเคีย
ฮึ
บาเคีย
อืม
ไปไปไปจังเนาะ
อืมอืมมันมี มันมีเรื่องว่าเดี๋ยวรู้ละเกะ
พูดพี่ อ่า มาดิมามาจี้
ว้าว
มาจี้ โอ้ย ฮะ โอ้ย โน้ตไปดู โน้ตพูดไปเลย
ว้าวน่ากินมากเลย อ๋อนอกแต่ว่าโดนเนี่ย
อ๋อเปลี่ยนเลย มาเคยจะพูด ไม่เอาหรอ ทดสอบนะบัญชีรสชาติว่า มันกลมกลมกลมไหม
เป็นไง
ไปออบลือนะ ออบลือ ลิ้นไม่ค่อยรับรสชาติอะไร กินกินหมาก เอ๊ะ เฮ้ผู้สร้างมุทีเลยนะ
อ๋อเลย
เด็กกินบุหรี่ ที่ครับโอ้โหครับสุดยอดมากเลย แล้วเรียนแล้วแต่คลิปไปเลย นี่แล้วแต่คลิปไป เดี๋ยวแล้วครับ ถึงเวลากิน สุกี้ สุกี้แค่นี้ก็อ้อทีคลองแล้ว นอกปะ ตอนนั้นปะ ออกปะ ดู
Thank you
อ๋อ
อ๋อเด้อ
อ๋อดูอ๋อดูเอออ๋อบอกแล้ว
อ๋ออ๋อน่าโชว์เด้อ
ไหนอ๋อละ อะไร ทำไมเยอะเนาะ
หูเดียดด้วย อืม
ดูดู
อืม วิละ แซ่บ แซ่บอีหลี
ว้า ต่อเลย ประกอบต่อเลย
โกโต โกโต
กี่คนดอก
ไปเลยโอจ้า
เจ้าห้องเลย
โอจ้า
เค็มอย่างกับ เค็มปี มันก็สุกี้ครับ เดี๋ยวจะเนี่ยจะดูเลย ปลาหมึกปลาหมึกดูปลาหมึก อ๋อปลาหมึกเลยนะ
วิเตเตเนาะ
กินกินนะ กินอ้อดูอ้ออ้อดู อ๋อ มันจะไปเลย เน้นๆครับเน้นๆครับผม โอ้โห โอ้โห ขอน้ำหน่อยมาสดน้ำ
เวียดูป่ะ
หืม
เวีย
วิ่งมา
มา
อืมน้ำจิ้ม
มาที่มึงมา
อยู่หลัง
นี่มา
เดี๋ยวมาวิ่งมา
มาพี่
เออ กินเลย
ว่ะโอ้ยเดี๋ยวละ
บ้านน้องมีปะ นี่
ดูขอแล้วก็ดู
โอ้แล้วเธอ
มา เอาเลยครับ สุกี้ครับ ว้าวเจะน่าดู อืม มีแต่แต่
จั่ว
ฮะ
หยุดไม่จั่ว
ฮัลโหล อืม
เดี๋ยวพ่อเอาละ
จอเอา
เอากู พ่อ พ่ออา
พลายอะไรพลายเขียนะอืมบ้าใจ
กินผักครับ มามา ครับ มาเลย อืม เอากู ว้าว ร้อนมาก
เดี๋ยวจะมัวดิอ่ะ
我说我不按门我来有个破
Ừ. Dạ cả đó, có hả?
我啊个我有个么啊个，我快跑个快俺弄个二五个个
Ừ.
嗯
Được không?
哦，
เลือกเอาอะไรมา
我们
เห็นปะ
我们很快活的嘛，我们还快活的嘛，
ไหนบ้าตัว
对吧？
อืม
把我们还快活的
โซ
嘛，我不用。
อืม ไม่ใช่
อืม 这样，这就呢。
ว้าป้าตัวเลย ปีบ่ะ
วันนี้ ทำสุกี้กินครับ เน้นๆอร่อยครับผม
我们光说我还不是当我啊，
ถ้าสมมติว่าแบบตามมารยาทเนาะ แต่เวลาเรากินข้าวไงมันจะไม่มีให้มีเสียงดังใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเรากินไงมันไม่เสียงดังมันก็มันก็ไม่น่ากินดิ เออเหรอเข้าใจเหรอ
เนี่ย ใช่ใช่ใช่
ยังนั่นกินกินแบบเรียบร้อยไง น่ากินแบบธรรมชาติครับ
ต้องให้มีเสียง
อืม กูนะเอามา
หึ
กู
อื้อหือกินแบบนั่งแบบเรียบร้อยมาก
กู
เดี๋ยวว่า
นางงามที่นอนมีนางงาม
ไหนนางงาม นางงามนั่งกินข้าว มันไม่ระบา
พวกผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงพวกผู้หญิงชอบกินข้าวแบบ บางทีแบบเมื่อ สังเกตผู้หญิงนะ บางคนนั่งเรียนดูตรงมันแบบกินข้าวแบบกลัวแบบบางทีแบบกลัวโดนโดนข้าว แล้วแบบกินข้าวในคำน้อยเนี่ย คือกลัวแบบกลัวผู้หญิงคือคือผมไม่รู้ว่าเจตนาคืออะไรนะ กินข้าวแบบ นั่งแบบนั่งไง นั่งแบบเรียบร้อยนั่งเงี้ย นะนั่งนั่งเงี้ยนั่งเรียบร้อยแล้วแบบมึงนี่จับงี้นะเราจับเขาเลยจับไม่ปกติคนเราก็จับงี้ใช่ไหม เราจับทางเงี้ยเงี้ยแต่เหมือนแบบเหมือน
จีบ
เหมือนเหมือนเจียบแบบกูเพื่อนอะแล้วก็ตักข้างแบบจับโอ้โหถ้าเป็น ถ้าเราถ้าเป็นข้าวแบบเนี้ย ผู้หญิงก็จับโอ้จับเคลียร์เคลียร์เคลียร์ แล้วก็จะ กับนิดเดียว แล้วก็แค่ ยิ่งผู้หญิงคนน่ะผู้หญิงคนที่แบบ แต่ถ้าใส่ถ้าใส่ลิปแบบลิปสีมาที่สีที่แบบสีแดงอ่ะโอ้โห
เออ
แต่คืออ้า กลัวลิปมันติดช้อนไงก็เลยอ้าปากกว้างๆอ่ะ นะอย่างอย่างเราแบบไม่ต้องกันนะครับเนาะ ครับอันที่ผม เราเราสู่ความทีนะครับ จะเก็บ ผมแบบต้องต้องค่อยๆอย่างเงี้ย ก็ค่อยตักเข้าไปเดี๋ยวนี้คำใหญ่ไปเดี๋ยวหาคำที่เหมาะสมก่อน ไม่มีคำที่เหมาะสมนะอ่าเอาสักคำนี้กันนะอ่าตักไปโอ้ เอาไปตักไปของกิน แบบ
เป็นไง
กินแบบ บางนี่แบบไม่ค่อยแทบไม่ขยับครับ กินแบบตำรวจ
สำรวมเนาะ
อืม แล้วเราแบบ แบบจะจะ ไม่ได้ดู
เออป้าตาดะจริงๆ อันนี้คือเคยเห็นเนี่ย
จริงนะ อืม
อืม
กินข้าวแบบโอ้โห คือเขาเข้าใจเนาะแบบผู้ผู้หญิงแบบบางคนแบบเขาเขารับสุดร่างงานแบบเนาะ เขาแต่ต้องกินข้าวแบบเรียบร้อยแต่บางทีก็เรียบแล้วทุกอย่างนะ
เรียบร้อยเกิน เอ๊ะ
ไม่ใช่ดูด่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงด่านะดิคลิปนี้ อันนี้ไม่ได้ว่านะครับแบบผมไม่เล่าสนุกสนุกนะครับผม โอ้ ช้อน โอ้
บริจาคหน่อย
ผมจะ อู้อะไรเยอะ
อ่า
ดูมาดูมาเดี๋ยว
บาลีบาลี
มาเดี๋ยว
พอละพอละ
ตอนนี้ พอเนาะ
อืมช้อนนี่สงสารช้อนมากเลย
เทพ เทพผู้หญิงนี่เทพผู้หญิงทำไงดูอีกก็ทำไงนะรู้รู้รู้เทพมาที่ไหนยัง ที่ไหนป่ะ ที่ไหนยังไม่ไม่กูนี่ ปรีดิ ปรีใหญ่หรือปรีใหญ่ ปรีใหญ่ นี่ปวดเนาะอากูนี่ปวดเนี่ย ลูกก็เป็นเนี่ยพ่ออะไรเจ็บไปเจ็บไปเนี่ยเส้นนั้นน่ะป่าน่าเตือนเราไป เส้นน่ะป่าที่ท่านนะที่ท่านมากันย่อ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 ย่ ที่ท่านอะไรกันย่อ อะไร
เออเออเออ
ดูดิ ท้องโจมา เฮ้ย เทพ เทพผู้หญิง